กูอยู่ไหนเนี่ย
กูเหนื่อย กูไม่รู้ อะไรคือ C A B C วะ มีมอง
มันบอกว่า
ข้างนอกอะ
B ให้ตรงถ้า C ให้เลี้ยวขวา
มันแค่กระตุกเฉยๆใจเย็น แล้วมันมีให้ขึ้นอีกแล้วเข้าไปดิ
อันนี้มันเขียนว่าไปทีวีเหรอ
อืม มัน มันบอกว่า
เข้าไปดิ
ไปดิ
ถ้าอยากดูทีวีให้เข้าไปมันต้องไปทางโน้นหรือเปล่า
แล้วทำไมพวกมึงไปคนละทางอย่างเงี้ยเย่สำรวจเหรอ
แล้วด่านนี้มีตัวอะไรไหมเนี่ยกูก็ว่ามี
คือมันดู
โชคดีเพื่อน
กูโดนหน้าต่างกูโดนหน้าต่าง อ้าวแล้วพวกมึงตายกันหมดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
กู
กูโดนอะไรไม่รู้วิ่งมาจากชั้นสองกระซวกกู
โอ้ย ละองค์แล้วตายกันเงียบมากกูจะไม่ไหวแล้วประสาทจะแดก
คนโดนไฟช็อตออนสุดแต่ตัวใหญ่วิ่งหนีไม่ทันจริงเลยไม่ได้พูดเล่น
พวกมึงบินไปแล้วเหรอ
กูสบายดี
อืม นายไม่เจอตัวนั้นนายไม่รู้หรอกว่ามันวิ่งไม่ทัน
อืม
เอาเป็นว่าถ้าเปิดทุกห้องทิ้งไว้ได้ก็เปิดทิ้งไว้
แล้วไงอะเฮียมันเป็นแมงมุมอะเมื่อกี้นะ
อืมใช่ตัวเลย อืม
เฮ้ยเอ้า อ๋อเพื่อนกูนี่เอง
มันยังไม่รู้ว่ามันต้องทำอะไรกันเนี่ยสิ
ไปห้องที่มันชี้ตรงหน้าต่างปะ
เออนะเป็นไปได้เป็นไปได้เจ๊คิดดี
อ๋อเล่นใหม่ไป กูเพิ่งเคยโดนไฟช็อตตายแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ๆอืมคือแล้ว
สอง
A B C นี่คืออะไร
เอ้าเพื่อน
นี่คือคำใบ้ของห้อง
มันมีกระดาษบอกให้เขียนทีวีอ่ะหรือว่าเขียนทีวีเข้าลิฟต์ไฟช็อตไหม
เออเนอะใช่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 ไม่รู้อ่ะก็คือเราต้องไปหาทีวีจากห้องนั้นแล้วก็เข็นมาตรงลิฟต์ทีวีแล้วก็ช่วยกันเข็นช่วยกันเข็นไว้เรื่อยเนี่ยแหละเห็นว่าใช่นะ
เออนี่ไงทีวี
เออ มาไปกับฉันไหมหรือจะไปกับเจฟ
กูไปกับมึงดีกว่ากูไปกับเจฟกูน่าจะตาย
โอเคแล้วก็เลย
ไล่เจฟวิ่งมาแล้วอ่ะ
เออเฮียวิ่งมาละ
อุ้ยแต่แมงมุมไม่เข้ามาไม่ได้มึงตัวใหญ่เกิน
อ๋อแล้วแสดงว่ามามุมอยู่มุมโน้นอยู่
ตรงคือ ตรงนี้ปลอดภัยน่าจะปลอดภัยมึง
เอออย่างเงี้ยก็ต้องหาทีวี ห้องนี้อันตรายอะเข้า เฮีย
มันคอมอมันออกมาข้างนอกได้ยังไงวะ
อืมนี่ไงทีวี
เอ๊ะ อ๋อเขียนมาดิ
เอ๊ะ
แล้วเอาทีวี
นี่มันศพคิวนี่ว่ะ
ใช่ศพกูแล้วเอาทีวีขึ้นไปข้างบนหรือเปล่าโอ้ยคิดว่าตรงนี้มันเป็น
มัน
safe zone ซะอีกติดศพไปโอ้เดี๋ย
คือไอ้เจมันมองไม่เห็นทางข้างหน้าเหรอ
ใช่ทีวีบังมิดอ่ะ
อยากให้มาเข็น
แล้วตา โอเคเสร็จแล้วหลังจากที่เราเก็บสามอันปุ๊บเราจะเปิดประตูทางออกแล้ววิ่งข้ามไปได้ถ้าไม่งั้นถ้าเราไม่ทำมันจะโดนตัวแดงเด็ก
เอ้าโอ้โหโคตรเป๊ะเขียนเลย
โอ้โห
อ่า
เพื่อน
ดีนะมันไม่ไล่ตอนที่ถือไอ้เหี้ยเนี่ยถ้าไล่อันนี้ก็คือเกินไป
จริงๆมันไล่นะ
เออไม่ใช่ว่ามันไล่เหรอวะแค่มันไม่เจอมึง
มันไล่นะเออแค่มันจะหาเจอไม่เจอเฉย
โอ้วิ่งไม่ทันนั่นน่ะ อ่ะแล้วกดเปิดประตูแบบ double อีก
เออ วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
มาไม่ได้ ใช่ไหม
แล้วมึงตายตรงนี้ได้ไงถ้าเกิดมาไม่ได้
แรกไง มันก็ต้องหาง่ายหน่อยดิ
อืม
แต่ตอนนี้มันก็เหลือแค่เครื่องเดียวแล้วไงที่หาไม่ได้
แล้วมันเดินกลับมาทำไมอ่ะ มันเข้า
ฉันเลือกที่ตายสวยๆเนี่ย
แย่มากมึง เอ้ยคือแบบกูเห็นว่ามันอยู่ตรงนู้นนะ
พอมัน aggressive ปุ๊บมันวิ่งไวมาก
อย่าขังกูอย่าขังกูอี
ไอ้เจฟฆ่าเพื่อนกูเห็นต่อหน้าต่อตา
อีเวเลย
เจฟฆ่าเพื่อนนี่ลงคอ
แทนที่มันจะงานให้มันเสร็จไวๆโอ้ยเฮียกูไปแกะเลแดกแล้ว
เฮ้ย ไม่ได้ตั้งใจจะช่วยเปิดไงกลัวแบบมันเปิดไม่ทันมันกดสวนกันอ่ะ
มันตอแหลมาก ค่ะ ไอ้เจมันไม่เนียน แมงมุมก็มีตาไหมไปหันนั่นย่องหันตูดให้มันดูอ่ะ
เป็นไงตอนเขียนทีวีรู้สึกไงเพื่อน
ติดอะไรวะ
มันต้องแบบพอดี
มึงทำมันไม่ตรงอ่ะ
ใช้ระบบดึงเปลี่ยนมุมเอา
แบบ
อืม
โอ้โหดูดิเพื่อนกูโคตรฉลาดเลย
ก็ไปเดียวครับ
ไอฟิวยินไฟช็อตตายแล้ว
มันไปดู
เรียบร้อยแล้วเหรอ
ใช่
Exit ข้ามบ้านไม่
มันบอก is way
ได้ ไอฟิว มึง
ก็ลงไปข้างล่างไม่โดดลงไปข้างล่างครับเพื่อน
เออกูก็ว่าอยู่ is way มันต้องทางนู้นไม่ใช่เหรอวะ
กูประหลาดใจมากกว่าที่แมงมุมมันไอ้นั่นอ่ะ
นายไม่มี common sense เลยเขาบอก this way เนี่ยวิ่งไปกระโดดน่ะรออะไรอ่ะเชื่อคนง่ายซะด้วย
อืม
Definitely nope,
ลงมาแล้ว
a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.